ยังบ่แล้วพี่น้องคะยังบ่แล้วค่ะ มารอสวนผักหวานป่าเด้ค่ะบัดนี้ก็จะเป็นสวนผักหวานป่าเห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็จะต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ต้นใหญ่แล้ว อ่าเก็บได้ต้นอ่าปีหนึ่งบ่น้อยเด้ค่ะนี่ก็หลายโลเติบเนาะค่ะ เห็นน้อยๆจั่งซี้ก็เก็บได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเราก็จะดูแลแบบนี้ค่ะเราดูแลแบบนี้ค่ะก็ตอนเรามื้อเราปลูกเราก็อ่าเฮ็ดให้รู้ว่า ถึงแม้นว่าป่าเราจะรกเนาะค่ะพี่น้อง อ่าป่าเราจะรกเราก็เฮ็ดเป็นอ่าสัญลักษณ์ว่าเออตรงนี้เราปลูกผักหวานเด้อจั่งซี้แหมค่ะ อ่าตรงนี้เราปลูกผักหวานเด้ออ่าเราก็จะเอาอันนั้นมาใส่เด้อ่าล้อรถเนาะอ่าล้อรถอ่ามาใส่ค่ะเห็นบ่เห็นบ่ค่ะความสวยงาม ความสวยงามพี่น้องค่ะยอดผักหวาน อันนี้ก็จะเป็นป่าผักหวาน อันนั้นเป็นป่าหวาย อันนี้เป็นป่าผักหวานค่ะพี่น้องอ่าเป็นป่าผักหวาน เอามาให้เบิ่งค่ะ เอามาให้เบิ่งอ่าเอามาให้เบิ่งอ่าผักหวานอยู่หม้องนี้ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าต้นค่ะร้อยกว่าต้น แต่ว่าทันได้ใหญ่ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ปลูกแซมกับต้นไม้ปลูกแซมกับต้นไม้ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับสมองเราทั้งหมดทั้งมวลนั่นล่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นอยู่กับสมองเราพี่น้องค่ะ เออเห็นบ่อ่า แต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจเพิ่นจักหน่อยเนาะคันเราบ่ใส่ใจเราบ่ดูแลมันก็บ่ได้ปานนี้เดะเราก็ต้องหมั่นมาเบิ่งว่าเออหญ้ารกบ่เออหญ้ารกบ่อ่าพอได้ฮอดใกล้ฮอดยามนี่อ่าต้องมาเปลี่ยนใบให้เพิ่นพร้อมเดะค่ะมารูดใบพร้อมเดะเนี่ยก็จะประมาณนี้พี่น้องค่ะเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ค่ะแม่นหมดค่ะ ตรงนั้นน่ะคือจะเป็นข้างอ่ารอบๆหนองสาแหมค่ะพี่น้องอ่ารอบๆหนองสาเราก็จะเฮ็ดประมาณนี้ล่ะเออเราก็จะเฮ็ดประมาณนี้พี่น้องค่ะสะออนพี่น้องสะออนจันทิมาย่างเลาะยายจันย่างเลาะก็ยังแบบย่างเลาะแบบชื่นชมย่างเลาะแบบโอ๊ยอ่อนซอนหลายอ่อนซอนก็อดบ่ได้อดบ่ได้ค่ะบ่อยากให้อ่าเพื่อนๆพลาดโอกาสอยากให้เห็นนำกัน ว่า โอ๊ยที่ข้อยบ่มีอ่ามันขึ้นมันความคิดเราแหมค่ะเราคิดเองซื่อๆแต่ว่าที่ไหนได้ค่ะป่าหม้องรกๆใต้ต้นไม้จั่งซี้บ่คิดว่ามันสิมาเป็นจั่งซี้ได้เดะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นได้หมดขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเฮ็ดบ่เนาะพี่น้องเนาะเออฮอดยามอ่ามันได้ผลผลิตแฮ่งเป็นตาสะออนตอนนี้อ่าเป็นหน้าแล้งค่ะอ่ายายจันก็เลยมาให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าเอออ่าขนาดหน้านี้เดะนี่ยังเป็นจั่งซี้อยู่แหมค่ะก็ญ้อนว่าหน้าที่มันได้ผลผลิตมันสิเป็นส่ำใดแหมค่ะเนาะเอามาอัปเดตให้เบิ่งเอามาอัปเดตให้เบิ่งว่าความสวยงาม ความสวยงามของอ่าอ่าผลผลิตที่เราได้มา อืม เห็นบ่ เฮาคิดว่ามันสิเป็นอ่าที่ปลูกได้อยู่ติค่ะจั่งซี้ คิดว่าอยู่บ่ค่ะพี่น้องคะ คิดว่ามันสิได้อยู่บ่ อันนี้ก็คือต้นบักไฟ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกระท้อน คือปลูกแซมกันไปหมดแหมค่ะ ปลูกแซมกันไปหมด อันนั้นก็จะเป็นบ่อปลา อันนั้นก็จะเป็นบ่อปลา บ่อปลาก็เป็นหยังนั่น ได้ผักบุ้งพร้อม อืม ได้ผักบุ้งพร้อมเด้พี่น้อง มีทุกต้นเห็นบ่ งำกันอยู่บ่ บ่งำค่ะ บ่งำค่ะพี่น้องค่ะ บ่งำค่ะก็แต่ต้นขนุน ต้นบักม่วง ต้นอ่าสำปะปี รอดูผลผลิต เดี๋ยวยายจันจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยสะอ่อน อ่าสะอ่อนแล้วก็ยังอดบ่ได้ อ่า มีหลายๆอย่างค่ะ เดี๋ยวยายจันสิให้เบิ่งว่าในพื้นที่ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแค่ไร่กว่าๆ แต่ทำไมเราได้ผลผลิตที่มันเยอะแยะมากมาย ค่ะ แม่นจั่งใดก็อ่า กดติดตามยายจันไว้เด้อยายจันสิพาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ จะพาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆว่า โอ้ ผลผลิตของเรามันได้ผลอีหลีตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดวะ เราปรึกษากันค่ะ เพราะว่าเอ่อลางเทื่อเราคิดบ่ออกเดะ คิดบ่ออกเดะว่า เอ๊ เราสิเฮ็ดหยังน้อ เห็นแต่เขาเจ้าปลูกอ้อย เห็นแต่เขาเจ้าปลูกมัน อ่า ถามว่า อันนั้นดีบ่ มันเป็นรายได้ แต่ แต่ว่าถ้าอันนี้เป็นรายได้ได้ไหม เป็นรายได้แล้วก็เป็นได้กินด้วย กินไหมค่ะ เหลือกินแล้วขายไหมค่ะ ไผสิมากินคุมื้อหมดเนาะ ส่ำนี้เนาะ กินบ่หมดจ้าพี่น้องค่ะ จั่งหวายนี่ตัดมื้อหนึ่งบ่ได้น้อยเดะน่ะ เออ บ่น้อยค่ะ ผักหวานนี่หมดมื้อก็กินแกงมื้อละหม้อหั้นตั่วแม่นบ่ หมู่มาเยี่ยมก็สิกินได้หมดจักโลเดะนี่ เออ แต่นี่มันเยอะมาก มันได้ขายค่ะ มีหยังเราก็สิเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มีหยังก็สิเว้าสู่กันฟังค่ะ อ่า กดติดตามยายจันไว้เด้อ ยายจันสิพามาเลาะเบิ่งอีกเนาะ โอเคนะคะ